สวัสดีครับมาอัปเดตเลทเช้าหน่อยนะครับ เลทที่ยังไม่ได้กระเพื่อมมากเพราะว่ายังไม่มีใครเข้าไปกดเข้าไปแทงนะครับวันนี้ก็เป็นศึกเพชรยินดีที่ราชดำเนินเลยครับ พฤหัสที่สิบห้ามิถุนายนนะครับ กลางเดือนพอดีเลย คู่แรกนะครับผมบอกเลทตามเว็บนะครับอยากเช็คเลทก็สมัครฟรีนะครับแอดไลน์ไว้ที่ แอท เอ็ม ยู สาม แปด เก้า แอท ตัว M ตัว U แล้วก็สามแปดเก้า คู่แรกเนี่ยสะเดาทองกับยูนิสนะครับ อยู่สะเดาทองแล้วครับ ลงทุน หนึ่งพัน บาทได้หกร้อยเก้าสิบอืม คู่แรกอยู่สะเดาทองแน่นอนครับความเป็นมวยดีกว่า แต่ยูนิสเองก็มีลูกพยายามนะครับแล้วก็ เรื่องของพัฒนาการเนี่ยทั้งยูนิสทั้งนาบิลก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับมีพัฒนาการที่ก้าวกระโดดพอสมควรนะครับพอสมควรนะครับยูนิสเองนี่เป็นน้องของนาบิล คู่ที่สองเพชรอุบลกับ ฮัมเมอร์ออสเซนวีนัมมวยไทย คู่นี้อยู่ออสเซนนะครับต่อห้าเจ็ดศูนย์ลงทุนพันได้ห้าเจ็ดศูนย์ครับ คู่รองล้างตากันอีกครั้งหนึ่งครับสถานฟ้าเมืองลาวครับอยู่เมืองลาว แปดหกศูนย์นะครับอยู่เมืองลาวแปดหกศูนย์ ก็ประมาณ ต่อรองเสมออะไรประมาณนี้นะครับเบียดเบียดกันคู่นี้นะครับ แหมก็ยังชอบสภาพร่างกายของเมืองลาวนะ แล้วก็คู่เอกก็น่าดูเลยครับ อืม น่ารักสจโต้งปาจีนกับปาฏิหาริย์พอหลักบุญ คู่นี้อยู่น่ารักเลยครับอยู่น่ารัก หก ห้าศูนย์นะครับตามทรงเลยครับ ฝีมือแข้งซ้ายของน่ารักเนี่ยน่าจะไปก่อนแต่ไปปลายความใหญ่ของปาฏิหาริย์น่าสนใจเลยนะอืม นอกนี่ผมเชื่อว่าปาฏิหาริย์ก็มาแลกแข้งนะครับ ส่วนในนี่ปาฏิหาริย์ใหญ่ไปปลายแซงได้ไม่ได้เดี๋ยวดูครับคู่นี้ครับแต่ตามทรงก็เนี่ยครับน่ารักก็น่าจะไปก่อน คู่ห้าโจอี้กับฉัตรเพชรนะครับคู่นี้ก็อยู่โจอี้แปดห้าศูนย์ ก็ประมาณต่อรองนะครับ แล้วก็คู่ที่หกก็เพชรเรนูกับตะวัน คู่นี้ก็อยู่เพชรเรนูนะครับแปดศูนย์ศูนย์ครับ เพชรบุญช่วยกับวังพรม เพชรบุญช่วยก็บู๊ครับเข่าในวังพรมก็รูปร่างดีฝีมือมีทั้งนอกทั้งในนะครับลูกฉาบฉวย ไอ คิว มวยดีกว่าแน่แต่ว่าความแข็งแรงเนี่ยอยู่เพชรบุญช่วยก็ดูว่ามีดีคนละอย่างนะครับคู่นี้อยู่วังพรมครับเจ็ดห้าศูนย์เพราะอย่างที่แหมได้เห็นฟอร์มการชกกัน ได้เห็นฟอร์มการชกกันนะครับฝีมือของวังพรมก็น่าจะไปก่อน อยู่ที่ปลายปลายความแข็งแรงของเพชรบุญช่วยแล้วแหละว่าจะแซงได้ไม่ได้คู่สุดท้ายเป็นมังจเลกับคัมภีร์เทวดาอืม คัมภีร์เทวดานี่ก็สามยกดูดีนะครับแต่ว่าเรื่องของภูมิต้านทานนะครับปลายปลาย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมังจเลครับ เลทอยู่ที่ห้าห้าศูนย์นะครับนี่คือแปดคู่ แปดคู่เลทเช้าที่เปิดมาผมเอามาขานในช่วงเวลายังไม่ถึงสิบนาฬิกาดีนะครับเดี๋ยวก็ตามนี้ครับอยากดูกระแสอยากเช็คเรทหลังจากนี้เป็นแบบไหนหลังจากที่มี มีคนมีข้อมูลมาที่มาแทงแล้วนะครับกระแสจะไปทางไหนก็เช็คกระแสการเล่นกันได้ ก็แอดไลน์ไปนะครับ แอท เอ็ม ยู สามแปดเก้า นี่คือเรทเช้าของเพชรยินดีพฤหัสที่สิบห้ามิถุนาเรทหลังชั่งประมาณนี้ครับขอบพระคุณครับ